พอดีมีท่านผู้ชมสอบถามมาเกี่ยวกับหลักการทำงานของ Atlatl spearthrower หรือว่าที่ขว้างหอกยุคโบราณนะครับว่าทำงานยังไงแล้วก็มีข้อดีมากกว่าการขว้างด้วยมือยังไงนะครับเดี๋ยวลองดูการขว้างแบบด้วยมือก่อนนะครับ อย่างแรกเดี๋ยวก่อนขว้างด้วยมือก็จะจับหอกไว้ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ทำการขว้างไปเดี๋ยวสังเกตดูนะครับ นี่คือระยะ แขนที่เรา เร่งออกไปนะครับ นี่ตัวหอก นี่ครับจะประมาณนี้นะครับจะเห็นได้ว่ามันมีช่วงระยะหนึ่งนะครับ เดี๋ยวมาลองดูแบบ ใช้ที่ขว้างหรือว่าตัว thrower นะครับ นี่ พอเราขว้างใช่ไหมครับ เวลาเราตีหอกเป็นไงครับ จะเห็นได้ว่าระยะช่วง แขนเราเนี่ยมันจะยาวขึ้นเหมือนเราต่อให้มันยาวขึ้นนะครับทำให้เรามีอัตราเร่งในการขว้างได้แรงขึ้นนะครับ แล้วก็จุดศูนย์รวมแรงนะครับ มันจะไปตกที่บริเวณด้านท้ายตรงเดียวนะครับทำให้การส่งแรงได้ดีขึ้นนะครับ เดี๋ยวมาลองทดสอบดูของ spearthrower นะครับ นี่ครับ นี่ครับเห็นได้ว่า ตัว spearthrower มันช่วยทำให้การส่งเนี่ยแรงขึ้นนะครับ เพราะว่าเหมือนเราเพิ่มระยะช่วงแขนออกไปนะครับ